สวัสดีครับ นักศึกษาที่รักทุกคนครับวันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาโปงลาง ในหัวข้อ พื้นฐานการตีโปงลาง ในช่วงนี้ขอเชิญนักศึกษานะครับเรียนรู้ จากวิดีทัศน์ พื้นฐานการตีโปงลางได้แล้วครับ
การตีแบบแยกจังหวะ คือ มือซ้าย เคาะที่เสียงลา มือขวา ตีทำนอง ดังตัวอย่าง ลักษณะนี้เป็นการตีที่เป็นพื้นฐานของการตีโปงลาง ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของการฝึกโปงลาง ดังนั้น ผู้ที่จะฝึกตีโปงลางจะต้อง ฝึกการตีแบบแยกจังหวะ โดยวิธีการเริ่มต้นคือจับไม้ ลักษณะคือเหมือนการจับ ค้อน แต่ไม่จับให้แน่นนะครับและจะไม่ใช้ ตีทั้งท่อนแขนนะครับ จะตีโดยใช้ข้อมือนะครับ ตีลงไป เบาๆนะครับ ดังตัวอย่าง ลักษณะการตีโปงลางแบบนี้ เป็นการฝึกพื้นฐานที่ผู้ฝึกทุกคนจะต้อง เรียนรู้นะครับ ส่วนการตีลงบนโปงลางนั้น ให้ตี ลงส่วนที่เป็น ศูนย์กลางนะครับคือในส่วนตรงกลางของลูกโปงลาง ดังต่อไปนี้ครับ โปงลางเป็นเครื่องดนตรีที่ จะต้อง ถ้าต้องการให้เสียง ยืดออกไปจะต้องใช้วิธีการตีกรอ การตีกรอก็คือ ตีสลับสองมือ ให้เร็วและให้ยาวดังตัวอย่างดังต่อไปนี้ ตัวอย่างเพลงที่ต้องการใช้วิธีการกรอ ได้แก่ เพลงบายศรี ดังนั้น เนื่องจากข้อจำกัดของโปงลางคือเสียงจะสั้น วิธีการที่ต้องการให้เสียงยืดออกไป ดังนั้นผู้ตีจะต้องใช้วิธีการตีกรอบ ส่วน เทคนิควิธีการตีแบบที่สอง นอกเหนือจากการตีที่เป็นการตีแบบแยกจังหวะ ก็คือการตีแบบ สัมผัสหรือสลับซ้ายขวา โดยวิธีการตีแบบสลับซ้ายขวานั้น ให้ยึดโน้ตเพลงพื้นบ้านเป็นหลักคือ ในหนึ่งห้องเพลงจะมีอยู่ สี่ตัวโน้ต คือจังหวะที่หนึ่ง สอง สาม สี่ จังหวะที่หนึ่งจะตีด้วยมือ ซ้าย จังหวะที่สอง จะตีด้วยมือขวา กรณีโน้ตในหนึ่งห้องคือ มี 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 หมายนะครับ กรณีที่ โน้ตในหนึ่งห้องเพลงมีอยู่สี่ตัวโน้ต คือ มี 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 เราก็จะตีด้วยซ้ายขวาซ้ายขวา มี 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 ดังตัวอย่างครับ กรณีที่โน้ตในห้องนั้น มีสองตัวโน้ต คือ จังหวะที่สองกับจังหวะที่สี่ มี มี เราก็จะตีด้วยมือขวาคือ กรณีที่โน้ตในห้องเพลงนั้น มีสามตัวโน้ต คือจังหวะที่สอง สาม สี่ เราก็จะตีด้วยมือขวา ซ้ายขวา ถ้ากรณีที่ห้องนั้นมีโน้ตแค่หนึ่งตัว คือโน้ตในจังหวะที่สี่ เราก็จะตีด้วยมือขวา การตีตามตัวโน้ต ในหนึ่งห้องเพลง ถ้า จังหวะที่สี่ตีด้วยมือขวา ถ้าจังหวะที่ สอง สี่ ก็ตีด้วยมือขวา ถ้าจังหวะที่สอง สาม สี่ ตีด้วยมือขวาซ้ายขวา ถ้าจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มี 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 เราก็จะตีด้วยซ้ายขวาซ้ายขวา
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ พื้นฐานการตีโปงลางนะครับ ครูก็จะขอสรุป สั้นๆให้กับนักศึกษาได้เข้าใจนะครับว่า รูปแบบการตีโปงลางจะมีอยู่สองลักษณะนะครับก็คือแบบดั้งเดิมก็คือการตีแบบแยกประสาท ถ้าตีคนเดียวนะครับ ผู้ตีนะครับมืออีกข้างหนึ่งนะครับก็จะตีเสียง เสพนะครับก็คือเสียงลา อีกข้างหนึ่งนะครับก็จะตีทำนอง ส่วนการตีแบบที่สองก็คือการตีแบบสลับซ้ายขวานั้นเป็นการตีที่นิยมใช้กันในปัจจุบันเนื่องจากโน้ตเพลงและก็ลายเพลงส่วนใหญ่นั้นจะเป็นทำนองเก็บนะครับก็คือจะเป็นโน้ตที่มีทั้งจังหวะที่จังหวะที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ จังหวะ ที่หนึ่งและสามนั้นนะครับก็จะตีด้วยมือซ้ายจังหวะที่สองจะตีด้วยมือขวานะครับก็ ในท้ายนี้ก็ขอให้นักศึกษานะครับได้ทบทวนแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะสอบถามครูได้ทุกเมื่อนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการเรียนวิชาโปงลาง ในช่วงนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ